มื้อนี้สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาตามโค้งสุดท้ายของครูบาบ้านโนนเนาะครับ แนวทางเพิ่นได้มาตัวใดนะพี่น้องอืม แต่ว่างวดที่แล้วก็ เลขติดเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะครับ ตาม เราก็มาตามต่องวดนี้ครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับ ว่าครูบาบ้านโนน เนาะเพิ่นจะให้ตัวใด พี่น้องมักบ่หรือบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อ่าครับก็ฝากช่องขวัญฟ้าพาโชคหน่อยเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อครับเด้อ อืมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ครับพาไปฟังแนวทางครับ ไป
อืม เด่นให้งวดนี้เด่นสามกับห้า
แม่น
ครับผม
เด่นสามกับห้า
ครับ
แต่ว่าถ้า <coughs> ถ้าตามหลักมันคือห้า
ครับ คือเน้นคือเน้นหา
แม่น
ครับสามกับหาแต่ว่าเด่นเด่นจะเน้นหา
เด่นเด่นห้าห้ามันเด่นกว่าสาม
ครับ ครับผมอืม ตัวเลขติดเลขประกบคือเจ็ดแปดเก้า ครับ งวดที่ผ่านมากะแม่นอยู่ดีครับเลขติดเนี่ยเลขเด่นครับผมแต่ว่าพลาดตรงที่จับคู่เนาะครับผู้บ่า
แม่นจับคู่บ่ถูกเด้อบอกโลด
ครับผม อ่า
จับคู่บ่ถูก
ครับผม
อืม
ครับ ครับผู้ใดมีตัวเลข แม่นๆเลขดีๆเอามาจับเลขเด่นของอ่าคู่บาได้เลยเนาะครับ
อ่า
เลขติดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขติดนี่มันมาตลอดดอกเลขติดนี่
อ่า
ค่ะ
เลขติด
ครับผม
แต่ว่ามันสิมาย่านมันบ่มาคู่กันกับซุมนี้หั้นนะ
ครับ
อืม
อืม
โอ้แต่ว่าเก้าห้านี่หาซื้อยากก็เด้ค่ะ
หือ
เก้าห้านี่หาซื้อยากแล้วค่ะเก้าห้าแปดห้านี่ค่ะ
เก้าห้าแปดห้านี่
แม่นค่ะ
ดังอีกแล้วบ่
ดังค่ะ
นึกว่ามันสิดังห้าสามมันของพ่องเบียร์เขาได้เดี๋ยวนี้
อ๋อบ่ค่ะ ห้าสามกระดังห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ
เลขที่แล้ว
เก้าสาม แปดสามโอ้
เลขติดของงวดที่แล้วครับของคู่บาได้อครับผมกับที่คู่บาเพิ่นให้มาครับมีหนึ่งสองสามครับแปดเจ็ดหก ครับก็มีทั้งสาม กับแปดครับผม คู่บาเพิ่น
หลักสิบให้แปดตัวหนึ่ง
อ่า แปดไปอยู่หลักหน่วยครับงวดที่ผ่านมาครับ จับคู่กับจับคู่หลุดอยู่ครับของคู่บาครับแต่ว่าเลขติดนี่ถือว่าแม่น เนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้การเลขติด เจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าคือเก่ามาครับครู่บาครับ
แม่นเจ็ดแปดเก้า
อืมครับผม
<coughs> แต่ว่าเด่นเด่นสามกับห้า
อ่า เตียนสามกับห้าครับอืม
ญาติมันบ่มานำกันเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเลขทางเฮ็ดอะไรก็มีอยู่แล้วเจ็ดแปดเก้านี่เขาติดตัดตัวใดแค่นั้นแหละ
ครับ
มันมีสามตัว
ครับผม
<coughs> พอสูตรนี่ละสูตร เนี่ยสูตรตัวนี้นี่นี่
ครับ
มันสิบ่ค่อยรุดนี่
อื
มันสิมารถตัวหนึงนี่
ม ครับ
นี่งวดก่อนหนึ่งสองสาม
งวดก่อนหนึ่งสองสามอ่างวดก่อนที่คู่บาให้เลขติดหนึ่งสองสาม
แม่
ครับผม
นี่งวดนี้มันจะได้เจ็ดแปดเก้า
อ่า วันนี้เจ็ดแปดเก้า
อืม แม่
ครับ ต้องซื้อให้ติดนี่แมันบ่ครับคู่บา
แม่นเอาเอาเลขเด่นมาติดซุมนี้อันติดเจ็ดแปดเก้าถ้าถ้าผู้ใดว่าดับ
อ่า
ดับภายในสามตัวนี่ก็ตัดออกนะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ผู้ใดว่าดับแปดก็ตัดแปดออก
อ่า
ดับเจ็ดก็ตัดเจ็ดออก
ให้เหลือตัวที่
ให้มันเด่นให้มันเหลือตัวเดียวนี่
ให้มันเหลือตัวเดียว
แม่น
ครับผม
มันจากสิบหลายคู่เลย
อืม ครับ
ค่ะ
จังหวะมาตามเลขติดนี่แหละครับเพื่อ นะครับเนาะเพื่อท่านใดมี เลขประกบนะครับถ้าบ่ชอบตามคู่บาเลขเด่นที่คู่บาเด่นให้ กระจับเลขที่มักเนาะครับ ประกบกับเลขติดของคู่บาได้ถือว่าแม่นเด้อครับพี่น้องครับถึงจับคู่ของคู่บาเพิ่นหลุดแต่ว่าเลขติดเพิ่นนี่มาทุกงวด ครับผม คู่บาจับกับเลขเด่นได้เก้าสาม เก้าห้าแปดสามแปดห้าเจ็ดสาม
เจ็ดห้าบ่มี
เจ็ดห้าบ่มี
มันบ่มานำกัน
เจ็ดห้าบ่มานํกันงวดนี้
แม่น
โอ้ครับ ระบนนี้เน้นให้แค่สองคู่เท่านั้นปะครับคู่บ่า
มันได้แค่สองคู่เด้
โอ้ครับตัวมักตัวมักของบ่าวเฒ่าเด้อครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ
ถ้าถ้าอีกตัวนึงมันก็ตรงกับของของพ้องเบียร์ก็เลยบ่เอา
ครับอ๋อเลยบ่เอา
นี่ แม่น
อ่า
สามห้าห้าสาม
แม่นครับ
ค่ะ
เออมันตรงของเขาก็บ่เอา
อ่าครับผม
ค่ะ
เอาแค่นี้เก้าห้าแปดห้า
แม่น
ครับ
อืม
และล่าง ล่างเก้าสาม แปดสามเจ็ดสามโอ้ส่วนสามนี่เน้นเน้นล่างมันบ่ครับผู้บ่า
แม่น
เน้นเน้นจับใส่ล่าง
<coughs>
โอ้ครับผม
คันมาก็มาลักหน่วยอย่างเดียว
ครับ คู่บ่าชอบตัวใดครับวงให้เนี่ย
อืม
นักตัวใด งวดนี้คู่บานักตัวใดชอบตัวใด
ถ้าถ้าล่างแม่นบ่
ครับล่างกับบนนะครับ
ถ้าถ้าล่างครูบามักสองตัวนี้
อ่า
แต่ว่าบนครูบามักตัวเดียวนี้
ครับ อ
อื
ื
ม
ม
อืม
ครับเอาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของครู่บาบ้านโนนครับผม เลขติดบ่พลาดเด้อครับผม ครู่บาเพิ่นก็ว่าอยู่จับคู่นี่ กะกะกะหลุดแน่ครับผม
มันจับคู่บ่ถึกบอกบอกตรงๆแล้วล่ะ
ครับ ครับ อ่า
เออ
ค่ะ
ถ้าถ้าบ่มักในซุซุมหมู่นี้ก็คือบ่ต้องเอาหั่นน่ะ
ครับผม
คือหา
จับเอาใหม่ค่ะ
หาหาจับเอาใหม่
อ่าครับ
ค่ะ
เพราะ
เพราะว่าครับ
ครูบาก็บอกอยู่แล้วว่าครูบาจับคู่ให้บ่ถึก
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมครับผม
คำนวณมาเห็นบ่หั่น
อ่า
มันสิมาแปดล่างสามบนนั่นน่ะ
แม่นครับนี่ครับ
เออแปดบนสามล่างมันจับคู่ให้บ่ถึกจักเทื่อ
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะว่าบ่หลายโตเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับของครู่บาครู่บาเพิ่นจับให้เพราะเพิ่นเพิ่นจับให้หน่อยคู่นะครับเพิ่นว่ามันอาจจะหลุดเพราะว่าบ่ได้จับให้หลายโตนะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับบ่หลายโตครับก็คืองวดนี้ครับครู่บาเพิ่นก็จับให้บ่หลายโตเด้อครับผมครับเลขติดเอาไปจับกับตัวเลขที่มีในใจได้เลยนะครับครู่บาครับอืม
ลองลองเบิ่งสามตัวเนาะ
ครับ
<coughs> จับ
ค่ะ
เอา
คู่จักใดสามตัว
ครับผม
สามตัว
อืม
สามตัวนี้งวดแรกเล่นวะที่เพิ่นให้
อ่ะลองเบิ่งตัว
อ่า
โอ
เดียว
โอ้
้
สองคู่
ครับเอา
ตัวใดมักก็จัดไป
ครับ อืม
ค่ะ
ครับเอาครับท่านผู้ชม
เบิ่งเอา
แคปเอาครับผม
แต่ว่าครูบามั่นใจว่าห้าเลขอยู่งวดนี้
ครับ
ที่เลขมั่นใจ
ค่ะ
ครับ
ว่าว่าติดห้าแต่ว่าจังสิแม่นห้าอย่าง
อืม
ค่ะ อันครูบา อัน <laughs> มันสามารถเป็นเป้าได้บ่คะ งวดนี้
หามีสิทธิ์มา
มีสิทธิ์มาเป้าบ่ค่ะ
มีสิทธิ์มาหาหาบ่ครู่บา
บ่ บ่นะ
ครับ
ถ้าถ้าตามที่ครูบาเฮ็ดเฮ็ดมานี่ที่เลขเก่าที่มันเฮ็ดได้คือมีแต่เจ็ดเจ็ดตัวเดียว
อืม เจ็ดเจ็ดถ้าถ้า
อืม
อ๋อค่ะ
จะเป็นเป่าเป็นเจ็ดเจ็ดมันบ่ครับผมโอ
แม่นแต่ว่าครูบาอัน
้
แต่ว่าครูบามักห้าบาทนี่ผม
ครับ
อ่าแต่ว่าเจ็ดห้ามันมานำกันบ่ได้บาทนี่
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
มันก็เหลือแปดห้ากับเก้าห้า
ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่ห้านี่มาแน่นอนเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยครูบามั่นใจว่าห้านี่มาแน่นอน
ครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ทีแรกก็ว่ามักห้าสามนี่แล้วไป
สองหางสองหางศูนย์เก้าหากับหนึ่งเก้าหานี่มักตัวใดหนักๆครับครู่บาครับ
อืมเพราะว่าถ้าครูบามักเนี่ยครูบามักตัวนี้
ศูนย์เก้าหา
แม่
อืมครับผมอืม
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
เพราะสามเก้าห้านี่ครูบาที่เฮ็ดเบิ่งนี่มันเป็นหลักหน่วยบน
ครับผม
แต่ว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้สามนี่มันบ่มาหลักหน่วยบนแล้ว มันเหลือห้าตัวเดียว
ครับอืม
ห้า
คือให้นี่ตรงๆเลยมันบ่ครับครู่บา
แม่น
ครับเน้นตรงๆเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับบนล่างเน้นตรงๆครับ
<coughs> เอาเจ็ดแปดเก้านี่ไว้หลักสิบโลด
ครับอ
อืม
เจ็ดแปดืเก้าใส่หลักสิบเลย
ม
โอ้ค่ะ
ครับ เจ็ด
ห้านี่เป็นหลักหน่วย
ครับ
ห้ากับสาม
ค่ะ
อ่ากับสามเป็นหลักหน่วย
เออ
ครับถ้าเลขครับ
คัด คัดที่เอาเต็มอีกตัวนึงมันจะเป็นหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสามห้านี่
อื
โอ้
อยู่
ม
แต่
หลักหน่วย
ค่ะแต่ครูบาตัดหนึ่งออกมั่นใจ
ครับ อ่า
หนึ่ง
ห้ากับ
เออ
มั่นใจหากับสาม
สาม ค่ะ
เพราะว่าของครูบามันสิมีห้ากับสามมาแฮงกว่ากัน
ครับผม
ค่ะ
อย่างที่แน่ๆว่าห้าอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
ในความคิดนะ
อืม
ค่ะ
ว่าเฮ็ดตามสูตรของครูบานี่ว่าห้าห้าอยู่แล้ว
ครับ หาอยู่ถ้า
ค่ะ
แม่น
ถ้าวิ่งนี่วิ่งหาเล่นบ่ครับผม
แม่น
วิ่งหาบนบ่คู่บ่า
ห้าบนเลย
วิ่งหาบนแต่ล่างนี่สามบ่ครับคู่บ่า
อืม สาม
ครับโอ้
<coughs> นี่พอมันมันสูตรสองสูตรโซนกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้สี่ห้าตัวนี้ ตัวนี้ก็เออตัวนี้ห้าหก
ครับ
ตัวนี้มันสี่ห้านี่
ครับ
มันห้ามันมาโซนกัน
อืม หาส้นกันสองสูตร
แม่น
ครับผมอืม
ก็เลยว่าห้าห้ามาแน่นอน
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเลยมั่นใจเนาะครับว่าซื้อติดหา
เออ อืม
ครับ อืม
มันบ่เข้าแต่ว่ามันเริ่มต้นใหม่นี่ก็ยังบ่ทันได้พิจจักงวดเลยนี่
ครับผม ครับ
มันเริ่มลงมาใหม่
อืม
หลายงวดแล้ว
ครับ โอ้ของครู่บาปานนท์ครับ ครู่บาให้เลขติดเจ็ดแปดเก้าครับมาแน่นอนงวดที่ผ่านมาหนึ่งสองสามมาสามบนสามล่างครับเลขเด่นให้เด่นสามกับหาครับ ครู่บาปานนท์ครับเน้นบนให้สองคู่เท่านั้นครับ เก้าห้าแปดห้าย่ำตรงๆเน้นที่เก้าห้าตัวเดียวตัวเน้นครับตัวเด่นครับผมล่างเก้าสามแปดสามเจ็ดสามเด่นให้เก้าสามกับเจ็ดสามสองคู่ครับผมสามตัวครับศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจก็ตามด้วยครับท่านผู้ชมถ้าชอบให้ผ่านครับผม
นี่แหละครับ แนวทางครูบาบ้านโนนเนาะครับ พิจารณาเอาเนาะครับ ไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่เด้อครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ